เรื่องย่อละคร วัยแสบสาแหรกขาด ความไม่สมประกอบของครอบครัว คือเหตุแห่งความบกพร่องของสังคม สายทิพย์ หรือแซน นักจิตวิทยาให้การศึกษาเกี่ยวกับเด็กและครอบครัว หนอนหนังสือบ้าตำราก้มหน้าก้มตาเรียนลูกเดียวตั้งแต่อนุบาลจนถึงด็อกเตอร์ ใช้ชีวิตไม่เคยทำอย่างอื่นนอกจากการเรียน แซนหอบปริญญาทางด้านจิตวิทยากลับมาจากต่างประเทศ พร้อมกับไฟในการทำงานอันเต็มเปี่ยม แต่เมื่อมาเจอความเป็นจริงของสังคมไทย ความฝันของเธอถูกดับอย่างอนาถ ไม่มีใครให้ความสำคัญกับการรับคำปรึกษาจากนักจิตวิทยา แซนกำลังจะสิ้นหวัง แต่แล้วเหมือนฟ้ามีตา เธอได้รับการติดต่อมาจากเปมิกา เพื่อนสนิท ปาล์มทำงานอยู่ที่โรงเรียนเปี่ยมคุณศึกษา แซนมุ่งเข้าไปรับงานพร้อมความมั่นใจ โดยไม่รู้ว่างานนี้ไม่ได้หมูอย่างที่เธอคิด โรงเรียนเปี่ยมคุณศึกษาก่อตั้งโดยนพรัตน์ ไฮโซผู้ดีเก่า ผู้มากความสามารถ มั่นใจแม้แต่สมภพสามียังต้องขอเลิกและหนีไปทำนาแบบเกษตรสมัยใหม่เน้นความพอเพียง เพราะทนต่อการโดนข่มไม่ไหว ภาระแห่งการต่อสู้เพื่อเอาชนะอัตตาของนพรัตน์จึงตกมาถึงคุณชวนากร ลูกชายคนเดียว ผู้ต้องสืบทอดกิจการโรงเรียนต่อไป หลายคนมองว่าเขาโชคดี มีแม่ปูทางธุรกิจไว้ให้อย่างเข้มแข็ง แต่ในความเป็นจริง กรต้องต่อสู้กับความเก่งของแม่ เขาพยายามทำทุกวิถีทาง เพื่อให้แม่ยอมรับ ในขณะเดียวกันต้องเร่งสร้างผลงานให้บรรดาครูใหญ่และครูน้อยในโรงเรียนเห็นว่าเขาไม่ใช่คุณหนูที่ทำอะไรไม่เป็น กรกดดันตัวเองจนกลายเป็นเจ้านายสุดเขี้ยว อารมณ์ร้ายเข้ากับใครไม่ค่อยได้ โดยเฉพาะอำนาจ ครูใหญ่ กรกับอำนาจมีเรื่องต้องขัดแย้ง ขัดขาขัดใจ ปะทะคารมกันเป็นประจำ พนักงานเพียงคนเดียวที่พอคุยกับกรรู้เรื่องก็คือปาล์มเลขาคนสนิท ผลงานแรกที่กรหมายมั่นปั้นมือต้องทำให้สำเร็จคือโครงการเด็กดีไม่มีปัญหา โครงการนี้เกิดขึ้นเพราะมีเด็กแสบสร้างปัญหาจนถึงขั้นไล่ออกพร้อมกันถึงห้าคน อำนาจยืนยันว่าเด็กกลุ่มนี้เกินเยียวยาต้องไล่ออกเท่านั้น แต่หลังจากดูประวัติกรเห็นว่าเด็กทั้งห้ามีสิ่งหนึ่งที่เหมือนกันคือ พ่อแม่แยกทางกัน เด็กแต่ละครอบครัวที่ไม่สมบูรณ์ กรจึงเกิดความคิดที่จะทำโครงการพิเศษนี้ขึ้น เพื่อแก้ปัญหาให้เด็กสามารถใช้ชีวิตกับคนอื่นได้ ไม่ใช่โยนเด็กที่มีปัญหาออกไปสู่สังคมภายนอก โดยไม่มีอะไรเกิดขึ้น ซึ่งความคิดนี้ตรงกันข้ามกับอำนาจอย่างสิ้นเชิง และนพรัตน์ก็เลือกที่จะให้กรพิสูจน์ตนเอง ทำให้อำนาจไม่พอใจอยู่ลึกๆ นพรัตน์ยื่นคำขาด ถ้าโครงการนี้ลดความแสบของเด็กทั้งห้าลงได้ ถือว่ากรสอบผ่าน เด็กได้เรียนต่อและอาจจะมีโครงการนี้ต่อไป แต่ถ้าล้มเหลวเด็กทั้งห้าต้องโดนไล่ออก กรยอมรับการพิสูจน์ครั้งนี้ และสั่งให้ปาล์มตามหานักจิตวิทยาทางด้านนี้จะมาเป็นหัวหน้าโครงการโดยด่วน และคนคนนั้นก็คือสายทิพย์นั่นเอง ในการพบกันครั้งแรกของสายทิพย์และกรไม่ได้สวยหรูอย่างที่เธอคิดไว้ เขาไม่ได้ปลื้มกับปริญญาที่วางเรียงเป็นแผงและเกรดอันดีเยี่ยมของเธอแม้แต่น้อย แต่เขากลับไม่ไว้ใจเพราะเธอไม่เคยทำงานจริง และอายุก็ยังน้อย ทรายเลยสวนกลับไปว่า คุณกำลังตีค่าฉัน เหมือนกับที่ครูในโรงเรียนตีค่าคุณ เพราะเขาคิดว่าคุณทำงานแทนแม่คุณไม่ได้ เพราะไม่มีประสบการณ์และอายุน้อย ถ้าคุณไม่พอใจให้คนอื่นตัดสินคุณด้วยเหตุผลนี้ คุณเองก็ไม่ควรตัดสินฉันด้วยเหตุผลนี้เช่นกัน คำพูดของทรายจี้ใจดำกรอย่างแรง กรตัดสินใจยอมรับเธอเข้ามาทำงานในตำแหน่งหัวหน้าโครงการเด็กดี เมื่อนักจิตวิทยาบ้าตำรายังไม่เคยเจอของจริง ต้องมาทำงานกับคนจริงสุดเขี้ยว และยังต้องปะทะกับเด็กแสบอีกห้าคน ความปั่นป่วนชวนเวียนหัวจึงได้เกิดขึ้น ความผูกพันอันสวยงามของกรและแซนค่อยๆก่อตัวขึ้นพร้อมๆไปกับการทำงานที่ใกล้ชิดแบบตัวแทบจะติดกัน เด็กคนแรกเด็กหญิงยาทิพย์ อยู่ชั้น ป สี่ เด็กน้อยหน้าตาจิ้มลิ้มแววตาใสซื่อ พ่อเป็นนักธุรกิจใหญ่ร่ำรวยเจ้าชู้ จนต้องแยกทางกับแม่ ที่มีฐานะร่ำรวยไม่แพ้กัน แต่ เด็กหญิงยาทิพย์กลับมีพฤติกรรมชอบขโมย จนเพื่อนไม่ชอบคบ แต่เด็กหญิงยาทิพย์ กลับไม่รู้ร้อนรู้หนาว ไม่หยุดพฤติกรรมจอมฉก จึงเป็นเด็ก ดีหมายเลขหนึ่งที่ท้าทายความสามารถของกรและ สายทิพย์ เด็กดีหมายเลขสอง เด็กชาย อยู่ชั้น ป หก ชื่อเด็กชายดังใจ พ่อแม่แยกทางกัน ดุจฤทัยเป็นผู้หญิงเก่งที่ทุกอย่างต้องเป๊ะ ภูทอง สามีขอหย่า และหันไปเปิดผับเล็กๆในขณะที่ดุจฤทัยเป็นผู้บริหารระดับสูงของบริษัทข้ามชาติ ความเนียบของดุจทำให้เด็กชายดังใจมีปัญหาไม่กล้าบอกความจริง และนำมาสู่การเป็นเด็กเลี้ยงแกะ จอมโกหกของโรงเรียน เมษาเป็นเด็กคนที่สามที่กรและแซนคัดเข้ามาอยู่ในโครงการ เมษาอยู่ ม สาม มีปัญหาหมกมุ่นกับการฆ่าตัวตาย พ่อเมษาชื่อภูมิ เป็นเจ้าของโรงงานขนาดใหญ่มีครอบครัวแล้ว นวลแม่ของเธอมีฐานะเป็นเมียน้อยอย่างไม่เต็มใจ นวลปล่อยตัวให้จมอยู่กับความทุกข์ ไม่ลุกขึ้นมาสู้กับความผิดพลาดที่เกิดขึ้น ทำให้เมษาเป็นเด็กที่ไม่ได้รับความรัก การขู่ฆ่าตัวตายเพื่อเรียกร้องให้พ่อแม่ หันมาสนใจ คนที่สี่ ที่สุดแสบ แสบทั้งแม่ทั้งลูก เรียกได้ว่าแสบสะท้านวงการ เพราะเธอเป็นลูกสาวของพีรดา อดีตซุปตาร์ที่กำลังอยู่ในขาลง มงกุฎแก้ว เป็นดาวโรงเรียน เป็นคนหลงตัวเองอย่างสุดขั้ว แม่ลูกคู่วีนเหวี่ยง เป็นจอมสร้างภาพอันดับต้นๆของประเทศไทย มงกุฎแก้ว วางตัวเป็นเจ้าแม่ คอยควบคุมเพื่อนเผด็จการ เป็นตัวแทนเด็กในยุคเจนมีอย่างแท้จริง ติดโซเชียลมีเดียจนถึงขั้น รับความจริงไม่ได้ พีรดาและมงกุฎแก้ว เธอรับไม่ได้ที่ตนเองถูกส่งมารวมกับไอ้เด็ก ปัญหาอาละวาดจนแซน และกรต้องปวดหัว ความปวดหัวสุดท้ายที่ทำให้กรและแซน คือเด็กคนที่ห้า ถวายชัย เด็กชั้นม หก หน้าตาดี ภายนอกดูสุภาพเรียบร้อยพูดน้อย สายทิพย์แทบไม่อยากเชื่อเลยว่า ถวายชัย จะเป็นเด็กที่ชอบใช้ความรุนแรง มีเรื่องชกต่อยกับเพื่อนเป็นประจำ ไม่ให้ความร่วมมืออะไรทั้งสิ้น เธอรู้แค่ว่าพ่อของถวายชัย ชื่อยอดยุทธ เป็นเจ้าของโรงเหล็ก ส่วนเป็นสุข ผู้เป็นแม่แยกทางกับพ่อได้สองสามปี ถวายชัยมีน้องสาวชื่อถวายพร อยู่กับแม่ หลังจากได้รู้จักเด็กทั้งห้าคน สายทิพย์เครียดสุดๆ เพราะแต่ละปัญหาไม่ได้ง่ายอย่างที่เธอคิด ซ้ำร้ายยังไม่มีใครให้ความร่วมมือแม้แต่คนเดียว ทั้งตัวเด็ก พ่อแม่ แต่สิ่งที่ทั้งสองคนได้โดยไม่คาดคิดคือการได้เรียนรู้กันและกัน ทั้งกรและแซน ได้เก็บข้อมูลของกันและกันโดยไม่ได้ตั้งใจ แซนไม่รู้ถึงความกดดันที่ทำให้กรเป็นคนดุและจริงจังจนเกินไป กรเองก็ไม่ได้รู้ว่าปัจจัยสำคัญที่ทำให้แซนเป็นผู้คิดบวก ไม่ท้อแท้ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ เป็นเพราะเธอมีครอบครัวที่แสนดี เป็นกองหนุนสำคัญ กรเองก็แอบมาขอกำลังใจจากพ่อแม่ของเธอเป็นประจำ เขาคิดว่ากรเป็นลูกชายคนหนึ่งโดยไม่รู้ตัว แต่ถึงแม้แซนจะได้กำลังใจอย่างมากจากครอบครัว แต่ปัญหาสารพัดที่รุมเร้าเข้ามา และฟางเส้นสุดท้ายที่ทำให้แซนสติขาด เมื่อกรระบายความกดดันใส่ โดยการจิกเอาผลงาน การไล่บี้แบบไม่สนใจเหตุผลของกร ทำให้แซนระเบิดอารมณ์อย่างกดดันไม่ไหวแล้วโว้ย ฉันขอลาออก แซนเก็บของและเดินออกไปเลย กรและปาล์มถึงกับอึ้ง การลาออกของแซนทำให้อำนาจสะใจอย่างแรง อำนาจสรุปเลยว่าโครงการเด็กดีล้มเหลว ไม่มีชิ้นดีขนาดนี้ อำนาจหวังสูง เขาต้องการบีบและซื้อหุ้นจากนพรัตน์และยึดโรงเรียนมาเป็นของตัวเอง ต้องทำทุกอย่างเพื่อให้กรหมดความเชื่อถือ กรเองเมื่อไม่มีแซนก็เริ่มรู้สึกเหมือนขาดคนรู้ใจ กรเร่งให้ปาล์มไปตามตัวแซนกลับมา ทางด้านแซนหลังจากลาออกเธอกลับรู้สึกว่างจนเหงา ด้วยทิฐิแซนพยายามไม่ยอมรับความรู้สึกที่แท้จริง ยืนยันกับปาล์มว่าไม่กลับไปทำงานเด็ดขาด แต่แล้วความตั้งใจของเธอก็ต้องเปลี่ยนไป เมื่อรู้ว่าน้องสาวของหวายมาหาเธอที่บ้าน พร้อมกับเป็นสุข ผู้เป็นแม่ทั้งสองคนมาเพื่อขอให้ช่วยลูกหวาย เพราะเพราะถ้าโดนไล่ออกจริงๆจะโดนพ่อตีอย่างหนักแน่ ยอดยุทธเป็นพ่ออารมณ์ร้ายมากทำให้เป็นสุขทนไม่ได้ขอหย่าและแบ่งลูกกัน หวายจึงเป็นคนเดียวที่ต้องรับอารมณ์ของพ่อทำให้เขากลายเป็นเด็กก้าวร้าวและใช้กำลังตัดสินปัญหา ในระหว่างที่ลังเลอยู่นั้น กรก็พ่ายแพ้ต่อความรู้สึกของตัวเอง เขามาหาเธอที่บ้านเพื่อตามกลับไปทำงาน แต่ยังมีฟอร์มด้วยการเอาคลิปที่อำนาจพูดในที่ประชุมด้วยความสะใจที่เธอทิ้งงานกลางคัน แซนฟังแล้วจี๊ดขึ้นมาทันที กรรีบท้าทายถ้าอยากจะลบคำสบประมาทก็ต้องกลับไปทำงาน ดีกว่าจะต้องเสียชื่อไปทั้งชีวิต แซนคิดและตัดสินใจจะกลับไปถามก็ได้ ถ้าต้องการให้เธอกลับไปทำงานครั้งนี้ กรจะต้องทำตัวเป็นทีมเดียวกับเธอ ไม่ใช่อยู่ฝ่ายตรงข้าม แล้วมาคอยไล่บี้แบบไม่มีเหตุผล และจะช่วยเธอทำงานให้สำเร็จในฐานะเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่เจ้านาย กรกลับไปต่อรองกับแม่ได้สำเร็จ นพรัตน์ยืดระยะเวลาของโครงการนี้ไปอีกหนึ่งเทอม กรและแซนได้กลับมาทำงานด้วยกันอีกครั้ง จากผูกพันก็เริ่มก่อตัวได้รับการสานต่ออย่างเหนียวแน่น โดยไม่มีปัญหารายล้อมเป็นตัวเร่ง แซนรวบรวมกำลังใจและข้อมูลที่มีเพื่อเริ่มต้นสานต่อโครงการเด็กดีอีกครั้ง โดยมีกรคอยประกบอยู่ไม่ห่าง ระหว่างปิดเทอมเด็กทั้งห้าต่างมีกิจกรรมที่แตกต่างกันออกไป ทำให้แซนได้รู้จักเด็กๆในอีกมุมที่เธอไม่เคยรู้ ระหว่างปิดเทอมที่ได้ทำงานด้วยกัน ทั้งกรและแซนได้รู้จักกันและกันมากขึ้น ได้ใช้ชีวิตในแบบที่ไม่เคยทำมาก่อน เหมือนได้กลับไปเป็นเด็กอีกครั้ง โรงเรียนเปิดเทอมสิ่งที่คาดฝันก็เกิดขึ้น เด็กทั้งห้าคนกลับมาสร้างปัญหาเหมือนเดิมและรุนแรงมากขึ้น อย่างไม่เคยเป็นมาก่อน จากเหตุการณ์ร้ายแรงที่ประดังเข้ามาทำให้นพรัตน์ตัดสินใจยุติโครงการเด็กดีของกรและเรียกเด็กทั้งห้าพร้อมกับผู้ปกครองมาชี้แจงเรื่องการขอเชิญให้ออกกลางเทอม ทุกคนถึงกับช็อกและไม่ยอมออก ส่วนยอดยุทธเมื่อรู้เรื่องก็ตบหวายต่อหน้าทุกคนอย่างแรง ในจังหวะนั้นเองแซนก็พุ่งเข้าไปและเอาตัวเองกอดหวายไว้ ยอมที่จะรับฝ่ามือและกำปั้นของยอดยุทธแทนโดยไม่มีคำนึงถึงความเจ็บปวด กรเข้ามาเห็นพอดี รีบเข้าไปห้าม เหตุการณ์จะสงบทำเอาทุกคนอกสั่นขวัญแขวน และร่างกายของแซนก็มีรอยฟกช้ำดำเขียวเต็มไปหมด กรปฐมพยาบาลให้แซนด้วยความสงสาร วินาทีนี้เขาไม่กังขานกับความทุ่มเทให้กับการทำงานของเธออีกต่อไป เขาชื่นชมเธอ แซนดีใจและนึกไม่ถึงว่าเธอจะทำให้จอมเงียบอย่างกรเอ่ยปากชมได้ แต่สุดท้ายเธอก็ทำโครงการนี้ไม่สำเร็จ เด็กๆต้องโดนไล่ออก กรเสียเครดิต และตัวเองก็ต้องตกงาน ความเห็นอกเห็นใจกันทำให้ทั้งสองคนใกล้ชิดกันมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด และเหตุการณ์ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้น เมื่อนพรัตน์เรียกแซนเข้าพบ และบอกให้กลับมาทำโครงการเดิมให้สำเร็จ นพรัตน์บอกว่าหลังจากเกิดเรื่องราว บรรดาผู้ปกครองของเด็กมาขอพบและขอร้องในเรื่องเดียวกัน นั่นคือขอโอกาสเพื่อเข้าโครงการเด็กดีอีกครั้ง การกลับมาของเด็กทั้งห้าคนสร้างความแปลกใจให้กับเพื่อนร่วมห้องเป็นอย่างมาก หลายคนแสดงอาการรังเกียจอย่างเห็นได้ชัด แซนและกรต้องร่วมมือกันรีบแก้ปัญหาก่อนที่เด็กจะโดนทำร้ายจิตใจจนยากจะแก้ไข แซนและกรร่วมมือกันเริ่มต้นแก้ปัญหาจากทั้งสองด้านคือ แก้ที่เด็กและแก้ที่พ่อแม่ ในระหว่างที่แซนพยายามจะแก้ปัญหาอันแสนหนัก หน่วงของเด็กทั้งห้า เธอมีกรคอยเป็นผู้ช่วยและ ให้กำลังใจอย่างใกล้ชิด ทำให้เธอ ได้เห็นมุมต่างๆของผู้ชายแสนเนี้ยบ น่าขรึมคนนี้มากมาย กลายเป็นความผูกพันที่แสนงาม ท่ามกลางความชื่นชมของแซนและกรกับโครงการที่กำลังไปได้ดี ทั้งสองไม่รู้เลยว่าอำนาจได้แอบสร้างคลื่นใต้น้ำ พลังความคิด ในด้านลบนี้ถูกก่อขึ้นและพร้อมระเบิด ในวันประชุมผู้ปกครองประจำปี ในการประชุมผู้ปกครองหลายคนที่โดนปั่นหัว เห็นด้วย ลามปามจนถึงขั้นต้องไล่เด็กออก ไล่แซนออก และขู่ว่าถ้านพรัตน์ ให้กรมาดูแลโรงเรียนแทน จะพาลูกลาออกทั้งหมด อำนาจยิ้มพอใจกับปฏิกิริยาของผู้ปกครอง แต่แล้วสิ่งที่อำนาจ วาดฝันไว้ก็ต้องพังทลายเมื่อพีรดา นวล ตรีทิพย์ ดุจฤทัย และภูทอง รวมทั้งเป็นสุขและยอดยุทธ ลุกขึ้นพูดถึงการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้นหลังจากที่ได้ร่วมโครงการนี้ แต่ละคนพูดถึงสิ่งที่ได้รับ ได้เห็นปัญหาได้เข้าใจปัญหาของลูกของตัวเอง ได้รู้ว่าเราจะต้องปรับปรุงตัวอย่างไร เพื่อจะทำให้ลูก และตัวเราเป็นคนที่มีคุณภาพมากขึ้น สุดท้ายจะไล่เด็กทั้งห้าออกจากโรงเรียนก็ได้ แต่ขอให้มีโครงการนี้ต่อไป เพราะคนที่ได้รับ ประโยชน์คือลูกๆของตัวคุณเอง ทำให้ผู้ปกครองคนอื่น อึ้งจากหน้ามือเป็นหลังมือ จนอำนาจไม่พอใจเผลอหลุดโวยวายออกมา จนนพรัตน์ต้องรีบปิดการประชุม นพรัตน์ต่อว่าอำนาจ และบอกว่าเธอรู้ทัน เกมของเขาไม่มีวันที่เธอจะขายหุ้น และนับจากนี้ไปเธอจะให้กรขึ้นมาบริหารโรงเรียนแทน ถ้ารับไม่ได้ ก็พร้อมจะให้ลาออก อำนาจตีหน้าซื่อ และไม่มีปัญหาที่กร ขึ้นมาแทน เขาพร้อมที่จะทำงานกับทุกคนเพื่อโรงเรียน เพื่อเด็กๆ อำนาจแม้จะพลาดในครั้งนี้ แต่เขาเก็บความแค้นเอาไว้จนแน่นอก พร้อมจะแก้แค้นทันทีที่มีโอกาส การประชุมผู้ปกครองที่ผ่านพ้นไป เหมือนพายุที่พัดพาความมืดมัวออกไปจากชีวิตของหลายคน ยาทิพย์ เลิกนิสัยขโมยของโดยเด็ดขาด และนำของที่เคยเอาไปซ่อนเพราะความอิจฉาคืนเพื่อน คืนโรงเรียนและคืนแซน ตรีทิพย์ เลิกไปยุ่งวุ่นวายกับเมียคนอื่นของจักริน ดูแลลูกดูแลตัวเอง ดังใจ กล้าที่จะพูดความจริงและยอมรับความผิด แม้ต้องโดนลงโทษก็ไม่กลัว ดุจฤทัยและภูทอง กลับมาคืนดีกันอีกครั้ง ทั้งสองคนเริ่มต้นกลับมาอยู่ด้วยกันใหม่ โดยมีดังใจเป็นกาวใจ นวล กลับมาสวยเหมือนเดิม เธอเลิกกับชัยภูมิอย่างเด็ดขาดและตัดสินใจกลับไปต่างจังหวัด พร้อมกับนำเงินที่เก็บสะสมไว้มาลงทุนทำสวน ในที่ของตัวเอง เมษายินดีลาออกจากโรงเรียนและย้ายไปโรงเรียนที่ประจำจังหวัด เพื่อจะได้อยู่กับแม่ เมษาใช้เวลาไปกับการสร้างสรรค์งานศิลปะที่น่าทึ่ง มงกุฎแก้ว กลับมาเป็นเด็กธรรมดา ลดการสื่อสารทางโซเชียลมีเดีย กลับมาอยู่กับเพื่อนๆ อยู่กับโลกความเป็นจริง และหาเวลาไปเที่ยวต่างจังหวัดกับแม่มากขึ้น ทุ่มเทให้กับการเรียน ถวายชัย เอาดีทางด้านกีฬา จนได้เป็นนักฟุตบอลโรงเรียน เมื่อได้ปลดปล่อยพลังออกมา ความก้าวร้าวก็ลดลง อาการของพ่อก็เริ่มดีขึ้น ยอดยุทธขอร้องให้เป็นสุข และ ว่ากลับมาอยู่บ้าน ยงยุทธ หันไปฟังธรรมะและละวางเรื่องงาน เรียนรู้เรื่องการควบคุมอารมณ์ เพื่อแลกกับครอบครัวที่เป็นสุข นพรัตน์ชื่นชมแซนอย่างมากในความสำเร็จครั้งนี้ แต่แซนไม่รับ เธอตัดสินใจเลื่อนตำแหน่งให้กรขึ้นมาดูแลโรงเรียนแทนเธอ ท่ามกลางการยอมรับของครูและผู้ปกครอง กรขอบคุณแซนที่ช่วยเหลือเธอ มาตลอด เขาชวนเธอมาเป็นพนักงานประจำ ทำหน้าที่ดูแลเด็กที่มีปัญหาคนอื่น ที่อาจจะมีมาอีก แต่แซมปฏิเสธ เธอขออยู่อย่างอิสระ แต่ถ้ามีเด็กต้องการความช่วยเหลือ เธอจะมาทันที กรยอมรับและในการตัดสินใจ และถือเป็นสัญญาใจระหว่างเขาและเธอ สายทิพย์ปิดจ็อบแรกในชีวิตอย่างมีความสุข เธอได้เรียนรู้ว่าครอบครัวเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตมนุษย์ ไม่ว่าครอบครัวเราจะรั่วแตกแยกผุอยู่ในสภาพเลวร้ายขนาดไหนก็ตาม ความรัก ความใส่ใจ ความสนใจ คืออุปกรณ์สำคัญที่จะอุดรอยรั่วรอยร้าวได้อย่างดีที่สุด